สีที่สอง เมื่อกี้บาสกับฟาร์มได้แล้วนะรอบนี้บาสกับฟาร์มยุติก่อนนะลูกแจกคะแนนให้คนอื่นด้วย สีที่สองหาคนที่ใจตรงกันหน่อย นับ1 2 3แล้วเอาขึ้นพร้อมกันนับ1นับ2นับ3เฮ้ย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 ใกล้ใกล้ใกล้ฟาร์มกับบาสหยุดหยุดเธอได้ไปแล้วมี iPhone สีแดงหรือสีชมพูแต่ของแพรเห็นสีแดงแพรเห็น iPhone กับพีสองคนที่ยกมาพร้อมกับครูแพรเลยนะคะ ครูได้แล้ววันนี้แจกคะแนนให้บาสให้ฟาร์มให้ iPhone และให้พี แต่ว่าที่เหลือไม่ต้องกลัวนะคะที่เหลือไม่ต้องกลัวเรามีเล่นกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมีให้เรื่อยๆมีคะแนนสะสมให้เรื่อยๆนะคะคนอื่นอย่าเพิ่งนะคะคนอื่นอย่าเพิ่งน้อยนะคะยิ้มก่อนนะคะเดี๋ยวรอบนี้ไม่ได้รอบหน้าก็ได้เนาะเดี๋ยวมาสะสมคะแนนกันรอบต่อไปนะคะ
การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน นะคะ อย่างเช่นเศษ4ส่วน5กับเศษ3ส่วน5นะคะ อันดับแรกนักเรียนก็เปรียบเทียบตัวเศษก็คือ4มากกว่า3แสดงว่าเศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ3ส่วน5นะคะ ดังนั้นเศษ4ส่วน5มากกว่าเศษ3ส่วน5นะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้พิจารณาที่ตัวเศษ ถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นจะมากกว่านะคะ
วันนี้นะคะเราก็มากันในเรื่องของการแก้ปัญหาโดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ครั้งที่แล้วเราเรียนการแก้ปัญหาไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เรามาเรียนการแก้ปัญหาโดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะจะคืออะไรเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านักเรียนทุกๆคน ย้อนกลับไปครั้งที่แล้วนิดนึงลูกนะคะเรามาย้อนความกันนิดนึงการแก้ปัญหาคืออะไรการแก้ปัญหานะคะก็คือการทำให้ปัญหานั้นหมดไป หรือทำงานนั้นๆให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปนั่นเองนะคะ โดยเราเนี่ยต้องใช้เหตุผลหลายอย่างเลยลูกมาประกอบนะคะนักเรียนสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองแต่ว่าก่อนที่เราจะลงมือแก้ไขปัญหานั้นนะคะนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะมีสาเหตุมาจากอะไร แล้วค่อยคิดวิธีการแก้ปัญหาจากต้นเหตุครูแพรย้ำนะคะว่าให้เราคิดแก้ปัญหาจาก